มามามาเล่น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 
sniper เลย
ปืนไกลขึ้นตึก
มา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 
ปืนไกล
อยู่อยู่บนตึกแล้วอยู่
บนแลนนะอยู่บนแลนนะอยู่บนแลนนะตอนเนี้ย
เอาไงบอกมันตายหนึ่งนะมันชุบเพื่อนอยู่ตรงกลางอ่ะ
จับกูไว้มันจับกูไว้มันจับกูไว้รถและโปมานะ
เออค่อยๆค่อยๆนวดไปก่อนค่อยๆเล่นเราเพิ่งตกคนเดียวนี่คนสองคนเองชิวๆใช่
ถ้าอยู่ตามมาตรงแลนนะ
ยิงให้แม่หน่อย
ตอนนี้ตรงตรงสะพานหน่อย
จอดรถอ่ะ
สะพานหน่อยเว้ยรถ
ตรงที่จอดรถอ่ะดูตามนะ
รถตึกอ่ะ
เออเห็นละเห็นละเห็นละยิงยิงเพื่อนดิต้องต้องต้องเบิกรถอ่ะยิงเพื่อนดิเบิกรถข้างในอ่ะ
ทีไอทีขอโทษน้องเต็มกระบะ
ผมว่าโอ้โหนั่นรถแตก
แม่ไม่ลงอย่าทำอย่าทำเฮ้ยสวย
ว่านี่พี่มูดูร้อน
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ไม่ใช่
แบบไม่โหลด
ไม่ได้ยิง ลงมา
ไม่มีอนุยิงก่อนเลย
มันเริ่มลงเยอะนะ
หกสองนะหกสี่ละสี่แล้วนะ
ปัก อี พี กูปักปัก อี พี อยู่ในร้านจอดรถร้านจอดรถ
เอ้ยเส้นแรกเส้นแรกลงที่เส้นแรก
ลงเลยเสร็จแรกลง
รีบลงแล้วเว้ยไล่ชนรถมันก่อนไล่ชนรถมันก่อนไล่ชนรถ
เอารถเอารถเอารถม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 าเอารถมาก่อนรถมาก่อน
พวกไม่มีปืนอ่ะพวกไม่มีปืนอ่ะ
ฟังนะฟังนะนะ
โฟกัสไปกลางโฟกัสไปกลางมันตายอยู่แล้วมันตาย
ใครจะพังเอ้ยปืนใครจะพังออกซ่อมนะ
ให้มันอยู่ฝั่งริมเลนะรถไฟฟ้ากับ อาร์ แปด มัน
ฟังนะอยากให้มันเอาศพเพื่อนไม่ได้นะอยากให้มันเอาศพเพื่อนไม่ได้เพราะเราเต็มเต็ม จะไว้พี่นะ
อย่าลืมมองเพื่อนเลยนะ
ฝั่งริมเลฝั่งริมเลฝั่งริมเลรถไฟฟ้ามาช่วยก่อนหน่อย
ล้มล้มล้ม
เดินลงไป
หน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนอีกดึงเพื่อนอีก
เฮ้ย
เหลือยี่สิบเอ็ดแล้วเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเอาเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย เซตสองลงไปเลย
ลงน้ำมันจะศพลงน้ำพี่หวังมันจะศพลงน้ำ
ศพลงน้ำอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว
พี่หวัง
หาศพหาศพไปชุบไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลี้ยงไว้ปืนยิงเลี้ยงได้เพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วไอ้เหี้ยตายสามเอง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เพื่อนอยู่เลยไปได้
ลงน้ำนะมันศพลงน้ำนะ
มันตายเยอะตรงป้อมยามมันตายเยอะ
เลี้ยงไว้หน่อยยาวศพเข้ามายาว
เอาศพมาถนนนะ
เพื่อนเราลงดึงส่งลงถนนเลย
เฮ้ยลงไปเอาลงไปเอาเพื่อนดิ
เอาไปถนนไม่ต้องศพไปฝั่งมามันดีเอามาถนน
ลงไปลงไปเอาเพื่อนลงไปเอาเพื่อนลงไปเอาเพื่อน
เกอร์เกอร์เกอร์พี่มาเกอร์
เอาศพมาถนน
ศพตรงป้อมหน่อยเลยคนนึง
ถนนถนนถนน
พี่หน่อยมึงวางยิงพี่หน่อย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหัวแดงข้างหลังหัวแดง
เฮ้ยลงไปเอาเพื่อนหน่อยปืนลงไปเอาเพื่อนในน้
ไอ้ทิศทิศทิศพี่ลำ
ลงมาลงมาเพื่อนหน่อยลงมาเพื่อนหน่อยลง
ทิศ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 ทีโอ
แล้วผมตัดอีกรอบนะแล้วผมตัดอีกรอบนะพี่แล้วผมตัดมาแค่ต่อนะ ผมตัดอีกรอบนะผมตัดอีกรอบนะ
ดึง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 พี่เนทดิดึงพี่เนทดึงพี่เนท
ผมมาตรงทางถนนได้นะพี่คุมปืนตรงนี้ให้หมดแล้วนะ
ไอ้ทิศเข้าไปไอ้ทิศ
คือไอ้
เฮ้ย เพื่อนลงน้ำเยอะเลยนะ
เกอร์ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นตัวแตกน็อตอะน็อตไอ้ตัวแตก
หายน้อยเพื่อนหายน้อยใจเย็นเพื่อนหายน้อย
เกินซ้อมเลย
เฮ้ยมึงมึงเช็คหน่อยมันเอาศพ
ถือศพเปลี่ยนปืนนี่มึงถือศพ
มาส่งลงน้ำเยอะมาส่งน้ำเยอะ
เป็นปืนเลยถือศพเป็นปืนเลย
หาศพเพื่อนหน่อยหาศพเพื่อนด้วย
หาเพื่อนหน่อย
ขึ้นกับพี่ได้ก็ก็ขึ้นกับพี่ก็
พี่เล่นมาเดี๋ยวว่าตรงนั้นผมจะลงแล้วเฮ้ย
ตรงตรงหนึ่งตรงหนึ่งก็ขึ้นกับพี่
เฮ้ยมึงหาเพื่อนด้วยนะ
ชุบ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 เลย
หัวม่วงหัวม่วงใครอะเดินเพื่อนขึ้นมาก่อน
มึงเห็นป่ะเนี่ยมันเดินมา
ยิงผมนะผมไปมาเล่นพี่
รอบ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 หน่อย
ทะเลทรายอ่ะ
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนไปเลยตรงนี้ดึงเพื่อนไปเลยหัวม่วงอ่ะดึงเพื่อนไปเลย
แต่มึงเห็นป่ะมันยิง
แต่ยิงให้ขึ้นไป
เฮ้ยมันวางอีพีถอยมาอีพีวางอีพี
กดหน่อยดิกดทะเลหน่อยทะเลหน่อย
ขอป้วนหน่อยขอป้วนหน่อย
ยิงให้พังเลยยิงให้พังเลยตรงทะเลอ่ะไอ้ไบไอ้ไบตีไปไป
ขอปืนคนนึงมารับตึกกระจกใหม่มาแล้วก็สะพานอ่ะสะพานลอย
หัวนะต้องเราหัวนะไอ้จีไอ้จีไหนจีลงมาเล่น
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
มึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะหัวแดงวิ่งมา
รับสะพานลอยหน่อย
ไปทำหน่อยไปทำหน่อยไปทำหน่อย
กูทำให้กูทำให้กูทำให้
กูให้กูให้
ลงมาลงมาลงมาลง
ยิงให้พังเลยตรงนั้นยิงให้พังเลย
เยี่ยแม็กหมด
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงลงไปเอาศพเพื่อนด้วยไม่ใช่เล่นอย่างเดียว ลงไปเอาศพเพื่อนหน่อย
พี่มาเล่นตัวนี้มาเล่นตัวนี้
ศพเพื่อนหน่อย
แล้วยังหนักลงไปดิ
เอาไปที่ข้างหลังไอ้เหี้ยไม่มีปืนยัง
ถือศพถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพ
ยังรถแตกโง่ไอ้ตีไปมึงล่ามไปเลยตรงน้ำอ่ะกูยิงให้
ปืนเล่นตรงถนนเลย
กูโดนผมพี่ได้อยู่
ถือถือศพไว้พี่ปุ๊พี่ปุ๊
พี่เล่นไปเลยพี่หัวม่วงพี่เล่นไปเลยพี่ไปเอาไอ้ไปตรงน้ำได้ป่ะผมยิงให้
ตัวข้างบนตัวข้างบน
พี่ตีไปพี่ตีไปผมยิงให้
พี่หญิงงานโนแตกเบิ้ลหัวขาว
มึงขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ป่ะมึงขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ไหมเพื่อน
ตายอยู่ในน้ำนะ
พี่รู้
ต้องออกใส่โคโรน
ถนนหน่อยเอามาถนนเอามาถนนเอามาถนน
ไอ้คนใส่แล้วมันโดนหิ้วแบบ
โตมาโตนิ้วนิ้วดิ
ไอ้เกอร์พี่ออกใส่โคโรนครับ
เดี๋ยวอะไรผมยิงให้ผม
ตอนนี้แยกสองไฟเอาดี
เอา
บนขึ้นมามึงขึ้นมาได้ไหมไอ้ข้างล่างอ่ะ
ข้างบนได้ไหมเพื่อนด้านบนได้ไหมด้านบนกูยื้อไว้ไม่ไหวเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยเอาศพเพื่อนก่อนศพเพื่อนก่อนมันโดนดึงไปเรื่อยๆเว้ย
เพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
มาหาเพื่อนก่อนเนี่ยมาหาเพื่อนก่อนเลย
หาเพื่อนหาเพื่อน
เงียบอย่าเงียบอย่าเงียบอย่าเงียบ
หน่อยเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเพื่อนหายหกเลยถึงจะขึ้นหกแล้วน้องหกแล้วเอาเพื่อนอีกหน่อยเพื่อนอีกหน่อย
พี่พระเอกไปตอนท้ายรอแป๊บอ๋อ
เพื่อนหน่อยเพื่อน
หาเพื่อนหาเพื่อนหน่อย
เพื่อนอยู่ในน้ำเยอะเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนอยู่ในน้ำเยอะเพื่อนอยู่ในน้ำเยอะ
รอเพื่อนมา รอเพื่อนมาเพื่อนมา
อยู่ในน้ำเยอะ
ยิงในไฟหน่อยยิงในไฟหน่อย
ยิงให้เดี๋ยวกลับไปยิงให้กลับยิงให้กลับยิงให้
เราลงน้ำเลยศพเราลงน้ำหมดเลย
ชุบหน่อยพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวทิ้งศพยิงไอ้วิ่งมาชุบเพื่อนหน่อยพี่ดาว
เพื่อนขึ้นมารีเพื่อนขึ้นมารีเพื่อนขึ้นมารีเพื่อน
ขึ้นไม้หน่อยนะเพื่อนแต่น้ำเยอะจัด
ตบตบตะ
เฮ้ยมึงต้องไปกู้เพื่อนในน้ำเยอะๆไปกู้มาอีก
ไปกลางไปพี่กลางไป
แล้วเมื่อกี้
กูกูเยอะกูเยอะกูเยอะ
บนหรือล่าง
อย่างนี้หน่อยพี่หวัง
ไฟหน่อย
ประมาณห้าหกศพอ่ะตอนนี้เหลือกี่ศพแล้วไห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 วรีรีไหวรีไหว
มันวางอีพีวางอีพี
อยู่ใกล้หินเลยใกล้โขดหินเลย
ปืนปืนปืน
แต่งนี้แต่
ปืนเรายังคุมอยู่ใจเย็นปืนเรายังคุมอยู่ไอสัตว์ค่อยๆเล่นมึงเลี้ยงไฟมึงเลี้ยงไฟเยอะๆปืนมันเลี้ยงไฟให้หมดมันเลี้ยงไฟอย่าให้ไฟตาย
ไอ้ศพหัวลิงออก
มันยิงกดตรงทะเลนะมันยิงกดตรงทะเลนะ
ปืนมาเลี้ยงไฟต่ออย่าอย่าอย่าลดอย่าลดอย่าลด
เล่นอยู่พี่เล่นซื้อซื้อ
พี่มายิงตรงตรงนี้หน่อยได้ปะ
พัง
พี่อมอยู่ปะตรงมัน
พังแป๊บนึง
มาแล้วพี่มาแล้ว
อันพี่พี่
น้ำเยอะนะเพื่อนในน้ำเยอะนะ
เกอร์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 มารับพี่หน่อย
ในน้ำเยอะเพื่อนในน้ำเยอะเร็ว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 ในน้ำเยอะเร็ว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 เพื่อนมาเพื่อนในน้ำ
ไหวไหวไหวในน้ำเพื่อนเพื่อนในน้ำเยอะ
ขอแทงบนโขดหินขอแทงบนโขดหิน
ขอปืนขอขอปืนขอหินหน่อยขอปืนขอหินหน่อย
ขอแทงบนโขด
อยู่บนโขดหินเนี่ยชุบเลยชุบเลย
ขอไล่ไล่มาโขดหิน
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่เพื่อนมันเอาเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนด้วยนะเพื่อนอยู่ข้างบนก็มีนะ
ทำนี่อะไรไม่ค่อยได้เลยเอาเพื่อนเพื่อน
ให้เบเบเบเล่นได้เบเบเบสวย
ยิงปืนข้างให้อยู่นะต้องหินนะยิงปืนให้อยู่
หาหาหา
เธอรถกูไว้มัน
โฟกัสต้องหินนะเพื่อนรีเพื่อนอยู่
สวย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 ไฟเราเกินไฟเราเกินไฟเราเกิน
พี่ไอ้ลงไปลงไปลงคนนึงดิ กอดซ่อมนะกอดซ่อม มาเอาเพื่อนไปว่ะ ตายวออย่าตายวอมึงชูเพื่อนขึ้นมามึงหาพี่หวังหน่อยหาพี่หวังหาพี่หวังพี่หวังตายปะ
อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ขอแทงบนโขดหินหน่อยขอแทงขอแทงตัวนึง
แล้วพอแล้วพอแล้วตรงนี้พอ
ออกมาโตโร่โตโร่
โตโร่ไปแป๊บนึง
ตีหาหน่อยหาหน่อย
หนูโดนจับนะหนูโดนจับนะ
เพื่อนอยู่ในน้ำเพื่อนอยู่ในน้ำเว้ยเฮียกูเป็นกู้ภัยอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ทะเลไม่เจอแล้วนะหาเพื่อนในทะเลไม่เจอแล้ว
หมดหมดแล้วนะ
ไม่มาศพไปอยู่ข้างบนแล้วมังบนได้แล้วศพอยู่ข้างบนศพอยู่ข้างบน
พี่มูพี่มูเอาไม่ดีเอาไม่ดีหนูไปซ่อมก่อนพี่มู
ต้องต้องเคลียร์นาโนมีปืนบนรถเราอีกปะ
มีปืนยังมีอยู่ปืนยังมีอยู่
ปืนบนรถเราช่วยช่วยยิง
มีมีช่วยยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
เพื่อนเพื่อนเราทำต้องหินอ่ะ
ดำแล้วทีเดียวขึ้น
มันตกมันตกมันตก
ไปทางทะเลอยู่เย็นแป๊บนึง
มาพร้อมกันมาลงลงหิน
เรียกกูแล้วกูพัง
หมดยังวะเพื่อนขึ้นจากน้ำหมดยัง
จากน้ำหมดแล้วแต่ว่าเหลือในไฟกลาง
โตมันยืนยิงกดฟรีเนี่ยพี่มาแก้ให้หน่อยดิ
ไปตรงไหนตรงไหน
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อยฝั่งหินแก้หน่อย
ฟรีเลย
มามาแล้ว
ไอ้ปืนบนรถอ่ะ
ยิงกูดิยิงกูดิทำอะไร เอาอะไร
ขับรถมาแก้
ทำอะไร
เพื่อนโดนกด
ทำอะไร
พี่พี่
ไอ้ควายมันยิงข้างไม่เข้าโง่
หินเว้ยขับมาแก้ให้หน่อย
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
กูตายเอาพี่พุทธหน่อยเฮ้ยอย่ากูลงเองทะเลอ่ะไม่ต้องอย่ากูลงเองพี่เพชร
เอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ตามอยู่
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
นะบนถนนนะบนบนซ้ายบนซ้าย ซ้ำอยู่
มึงต้องถือปืนแก้ริมเลริมเลริมเล
อย่าซ้ำตัวเดียวกันอย่าซ้ำตัวเดียวกัน
มึงมึง มึงมาศพเพื่อนเลยกูยิงให้อยู่ข้างบนน่ะมึงดันขึ้นมา
ผมกำลังเดินไปยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
พี่รู้พี่รู้วิ่งมาเลย
ถือปืนยิงกดไปเรื่อยเลยผมกำลังเดินตามเอาศพ
ปืนกดกดเข้าไปเว้ยอย่าเอาอาวุธเข้าไป
ลงมาลงมา
มึงต้อง
ถือปืนกดเข้าไปถือปืนกดเข้าไปน้อง
กดเข้าไปถือปืนกด
เฮ้ยปืนมันริมเลคันนึงปืนริมเลคันนึง
เข้ามาถือปืนกดเข้ามา
กูกลับมาไล่จ้า
ปืนกดเข้ามามึงถือปืนกดเข้ามา
น้ำได้เอาลงไปเลยนะไอ้ตัวตรงหินนะเอาลงน้ำได้เอาลงไปนะ
ไม่ต้องลงเชื่อพี่ไม่ต้องเอาลงเล่นไปเลย
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยพี่
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย
ถือปืนกดเข้ามามึงถือปืนกดเข้ามา
เอาเพื่อนตรงริมเลหน่อยเนี่ย
ขวายหมดขวายหมดขวายหมด
พี่บิลลี่พี่บิลลี่ตายอยู่พี่บิลลี่ตายอยู่
ไอ้น้อง
ต้องเล่นอาวุธเลยมึงเล่นปืนอย่างเดียวมึงเล่นปืนอย่างเดียว
คนที่ถือโฮปหน่อยกดคนที่ถือโฮปหน่อย
นะเป็นเพื่อนนะไอ้ปืนเพื่อนเล่นเลยขวา ได้แล้วหาเพื่อนหาเพื่อนเรามีสิบห้าคนหาเพื่อนชุบอีกหาเพื่อนชุบอีก
นี่ตรงนี้คนนึงอ่ะชุบไปหน่อย
หาเพื่อนชุบอีก
ชุบไปหน่อยชุบไปหน่อย
เฮ้ยดันมาหน้าโรงพยาบาลดันมาตรงดันมาหน้าโรงพยาบาลดิ
จับไม้ก็เล่นมาหน่อยพี่จับไม้ก็เล่นมาหน่อยใครใครเบิร์นอยู่บนรถอ่ะ
ไม่โดนซ้
เอาลง
กูเติมกระสุนแป๊บกูเติมกระสุนแป๊บ
แบบหาดทรายที่มันโล่งๆอ่ะมันจะได้ปิด
แม่กระสุนหมดแล้ว
คือเราได้ยิงด้วย
ำเฮ้ยมามาฝั่งถนนหน่อยไหลๆมาถนนหน่อยเพื่อนโดนเอาไปถนน
แล้วเนี่ยยิงไงโฮปไม่หน่อยดิ
ไหวไหวไหวยิงไปเรื่อย
ชุบเพื่อนขึ้นมามึงชุบเพื่อนขึ้นมา
ฝั่งถนนฝั่งถนนไอ้โฮสอยู่ฝั่งถนน
เฮ้ยปืนปืนมึงเหลือแค่เจ็ดกระบอกพอที่เหลือมึงลงไปเอาเพื่อนให้หมดเลย
ปืนบนรถมันยังมี
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ชุบเพื่อนขึ้นมามึงถือปืนเข้ามา
มันยังมีนะปืนบนรถมันยังมีนะ
ถือปืน
เออเราเหลือเจ็ดกระบอกพอปืนบนรถอ่ะ
ริมริมหาดคันเดียวเลยคันดำไม่แน่ใจว่ารถอะไรคันดำ ริมหาดจับไปหน่อยจับไปหน่อย
เอาศพเพื่อนก่อนวิ่งไปเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนเฮ้ยศพเพื่อนอยู่ในพุ่ม
มากูมามันไหวแล้วมันไหวแล้วมันไหว
ตัวเดียวมีแค่ชุบตัวเดียวแล้ว
หามึงหามันลงน้ำ
เอานี้หน่อยเอานี้หน่อยเอานี้หน่อย หลังหัวเขียวไอ้นี้อยู่ข้างหลัง
แต่พี่ขับไปแล้วขับขับไปแล้วขับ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 
แอะแอะแอะโอ้แม่
พี่ไปเล่นยิงปืนบนไฟไหมเดี๋ยวผมลงไปเล่นไฟเอาพี่ไปยิงปืนบนไฟ
นะกูกลับขึ้นรถแล้วนะกูกลับขึ้นรถแล้วนะ
ไอ้กลับขึ้นรถได้กลับไปเลย
เอ้ยบอกเลยคุยแล้ว
มามามาชิวชิวชิว
อย่าเล่นตัวเดียว
พีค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 
มึงโชว์อะไรอะแผนคุยอะไรแผนอะไรแผนอะไรกูถามว่าแผนอะไรแผนอะไรมาใช้อีกแล้วแผนอะไรอะน้องแผนโง่ๆอะกระจอกคุยได้แค่นี้เหรอเอาลงน้ำเหรอเอาลงน้ำดิทำตาม เอ ไอ ดิ เอ ไอ ดิไอสัตว์กระจอกคุย เอาส่งมาหน้าหนอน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 
เอาศพมาหน้าถนนฟังพี่หวัง
จับทั้งสี่มัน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 
ถือโซ่เปลี่ยนปืนถือโซ่เปลี่ยนปืนถือโซ่เปลี่ยนปืนน้องเปลี่ยนปืน กระจอกคุย
ขึ้นรถขึ้นรถมือปืนมือปืนมือปืนเข้ารถขึ้นรถมือปืนฟังกูเข้ารถขึ้นรถยิงดิกดเร็ว เลลิงเลลิงเลตัว
หนีไปไหนกูถามว่ามึงจะหนีไปไหนคุยซ้อมมาได้แค่นี้เหรอไม่ต้องซ้อมกระจอกคุย
หาศพเพื่อนหน่อยดีเลยดีเมื่อกี้เพื่อนอุ้มศพไปอ่ะ
จะหนีไปไหนกูถามมึงจะหนีไปไหนอะไอ้ควายมึงซ้อมได้แค่นี้เหรอไอ้ควายอย่างกากเลยเนี่ยแกงกระจอก
ไปจับรถ
ตัวตัวออกถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืน
เลย
พี่หวังพี่หวังมาจับรถตีหน่อยพี่หวัง
เห็นแล้ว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 
ผมปีนให้กูทำเลย
ยางแตกหลังแล้วยางแตกหลังแล้ว
ปืนปืนที่เหลือจับรถแม่งเนี่ย
เอาถือปืนหน่อยจับรถหน่อย
ตามมาตามมาเขามันขึ้นเขามันขึ้นเขา
สวยสวย
หาเพื่อนอีกหาเพื่อนหาเพื่อนอีก
เพื่อนชุบเพื่อนหาเพื่อนชุบอีกสามคนเลยสามคนแล้ว
เพื่อนถือถือถือ
ผู้หญิงก่อนมึงเอาศพออกดิมึงเอาศพออกดิ
ดีนะเอานะถือ
เอาศพออกดิตัวผู้หญิงอะมึงเอาศพออก
เอาศพออก
ใจเย็นเราคืนแล้วเราคืนแล้วใจเย็นใจเย็น
ไหนไหนซ้ำตายไหมไม่ตาย
เซ็นรถดิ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 
เซ็นรถเซ็นรถ
มันเกิดมันเกิด
เห็นป่ะเห็นนี่ป่ะเฮ้ยของแรงยัดเลยของแรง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 มึง
อย่าเอาศพอย่าเอาศพไปกลุ่มเดียวกันนะ
ไปเล่นอย่าเอาศพไปเล่นออกออกออก
นัวไปนัวไปทุกคนนัวไป
ไหนพี่ลุยนัวไปไปพี่พี่มาเอาไปพี่
ไอ้ถือศพเปลี่ยนปืนแล้วมึงวิ่งออกดิไอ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 ตัวมีศพมึงวิ่งออกไกลๆดิ
เฮ้ยวิ่งออกจากพ็อปดิมึงออกมาเลย
ตัวมีศพ
เลยออกมาโล่งๆเลย
ไม่ต้องถนนเนี่ยพี่ไม่ต้องถนน
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนใครใครมีศพอะมึงเห็นปะมึงเห็นรถสีฟ้าปะเอาผ่าสีฟ้ามึงวิ่งมาตรงนั้นนี่
ล่วงเนี่ยเฮียกระจอกจังวะไอ้สัตว์เฮ้ยมาจีกูปืนปืนมาจีกูมาจีกูคนหนึ่งมาจีกูคนหนึ่ง
ไปกำลังไปกำลังไป
พี่แหลมไปเลยผม
รถไปหา
ไม่ให้ใครคนไหนให้กูซ้ำไหมมาดูกูซ้ำให้
เนี่ยผู้หญิงให้พี่รู้ซ้ำหน่อยพี่รู้เล่นหน่อยพี่รู้เล่นหน่อยพี่รู้เล่นหน่อย
จะหนีไปไหนกูถามไอ้เฮียตอนได้แค่นี้หรอกระจอกจังวะ
หยุดไม่นัวแล้วเราได้แล้ว
มามามา มารถประมูลมัน
กำลังไปพี่หวังเราแป๊บ
มันล่วงรถแล้วมันล่วงรถแล้วชิวๆชิวๆน้องเล่นง่ายๆเล่นง่าย
พี่โอ๊คตรงไหนพี่โอ๊คส่งดีต่อมันอ่ะ
เส้นเส้นในดีซีไอเส้นในปั๊มอ่ะ
ๆน้องมึงซ้อมได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ยมึงกระจอกมากเลยรู้ตัวปะไอ้สัตว์
ลองไปลองไป
อ่ะยิงไม่โดนอ่ะ
ไปไกลพี่รู้ซ้ำเลยวิ่งออกไปไกลเลยปล่อยแกซ้ำเลย
ไปไหนไปไหนมึงจะกูถามมึงจะหนีไหม
เอาผมตับผมตับพี่ไหวใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ไปไปไปพี่รู้
มายังมายังมายัง
เดี๋ยวผมไปเอาศพในน้ำ
เจอแต่รถว่ะพี่ผม
มาขึ้นขึ้นขึ้นเขามาทางเขาแลบขึ้นมาทางเขาแลบเนี่ยเนี่ยลงลงลงมาซ้อลงมาตีลงมาตี
ฟังฟังฟังใครไม่มีศพตรงนั้นอ่ะมึงดำน้ำไปหาศพเพิ่มมา
ไปหาน้ำน้องกูไปทางน้ำอ่ะพี่เรียนมา
ซ่อมรถไปซ่อมรถตอนนี้รถเหลือทุกคนมึงไปทำเลยเร็ว
แป๊บนึงนะเงียบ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 แป๊บนึงนะถ้าใครเอา
ตายแล้วน้องตายแล้วไอ้ยังยังยัง
เอาถ้าไปเอากู้ศพมันขึ้นมามึงชุบมันทีนึงนะไม่งั้นมึงจะได้อุ้มมันฆ่าแปลกประหลาดมากๆเลย
พากูไปพาหน่อยกูจะไปพา
โอ้ยเหี้ยกระจอกกระจอกกระจอก
ขึ้นมาพี่ลูขึ้นหนูขึ้นหนูมาพี่
ใครบ้างไปส่งพาวหน่อยพี่
อะไรเดี๋ยวพี่ถือศพให้
มีห่อไหม
ไม่ไม่มีอ่ะเอาห่อเอาห่อไว้พี่ได้ปะเอาห่อไว้ได้พี่ได้ปะ
ใครไม่มีรถหา
มีปะมีปะ
ใครไม่มีรถไปหาพาเลยด่วนเลย
ไม่ไม่รถมาอยู่ทุกคัน
สองศูนย์สามสาม
ทุกคันมึงแค่ซ่อมรถ
พี่หวัง
มึงก็ไป
ผมไปเอาห่อมา
โอเค
บางบางคนมันไม่มีไงแต่พี่พาไปหา
ตกน้ำเกินมือนะตกเกินมือนะ
ใครบอกโดนครับ
พี่ชุบทำไมพี่วิลลี่ชุบทำไม
ใครบอกโดนเวท ใครบอกว่าเวทไฟนี้โดน มึงดูไอ้เหี้ยปืนยังไม่ล่วง ปืนยังไม่ล่วงเท่ากับยังไม่แพ้ไอ้สัตว์เวยกระจอกไอ้เหี้ย